สวัสดีครับ ตอนนี้ก็จะจัดส่งตอกห้าคู่นะครับ ตอกสั่นหนูนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นติวนะครับ ติวเขียนชื่อนันนะครับ ฟังเสียงหนึ่งครับ ฟังติวต่อไปครับ ฟังใต้ติวนะครับ นี่ครับ นี่ก็ใต้ติวนะครับ
สวยไหม สวยไหม ดู ดู
นี่เป็นชุด limited นะครับ คู่สุดท้ายนะครับ นะครับ เอาลูกดอกมา ลูกดอกครับ
ดูปืนอะไรเนี่ย อย่างสวย
นี่นะครับ
เอาสีแดง
ไม้อะไรครับ ไม้ขี้เหล็กใช่ไหมเนี่ย
ไอ้เราอันนี้
ไม้อะไรนี่
จักไม้อะไร ไม่รู้ไม้อะไร
อันนี้ปืนยิงหนูนะครับ งามงามงาม นี่นะครับ ของน้าครับ
ไม้อะไร
น้าทำนะครับ นี่ลูกดอกครับ เป็นไม้หมากนะครับ ลูกละ 100 ครับ รวมส่งก็ 150 บาทครับ ถ้าเก็บปลายทางก็บวกเพิ่มอีก 30 บาทนะครับ เป็นไม้หมากนะครับ อันนี้เป็นลูกหน้าไม้นะครับ ไม่ใช่ลูกเหล็กนะครับ ลูก 9 มิลนะครับ สนใจทักมาได้ครับ นะครับ สวยๆ สวยๆ ปืนไม่ขายนะครับนี่ มีเจ้าของแล้ว <laughs> ก็ถ้าใครสนใจก็ทัก inbox มานะครับ นี่นะครับ